อืมหมูกระทะอีกแล้วอ่ะ
อืมก็มันอยากกินน่ะ
แต่มันมีร้านหมูกระทะเปิดใหม่หน้าปากซอยนะ
ทางนี้ครับหมูกระทะมาครับลูกค้ามาด้วย เอามาแล้วครับมาแล้วครับ
พี่คุง
อืม
เราไม่ได้กินหมูกระทะกันนานแล้วนะอยากกินน่ะ
อืมอืมหมูกระทะอีกแล้วอ่ะเราไม่กลัวอ้วนหรอ
อืมก็มันอยากกินน่ะ
อืมเดี๋ยววันนี้พี่ตามใจหนึ่งวันแล้วกันเฮ้ยแต่มันมีร้านหมูกระทะเนี่ยเปิดใหม่หน้าปากซอยนะแล้วชาวบ้านน่ะลือกันว่าอร่อยมากเลยไปไปไปเดี๋ยวพี่พาไป
จริงเหรอพี่นุคุงไปไปไปเราไปกันดีกว่า
จริงจริงจริงป่ะ
อ้าวหมูกระทะครับหมูกระทะครับผมเปิดร้านมาแรกเลยหมูทำไมไม่มีลูกค้าเลยวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตายตายผักก็จะเหี่ยวหมดแล้วเฮ้ย ไอ้ ปวดเยี่ยวอีกแล้ว ตายตายตาย อ๋อ เออเอออืม เออ เอ้ย โอ้ยสลัดแรงไปหน่อยเว้ยไอ้หมูกระทะครับหมูกระทะ เฮ้ยแหม่เว้ยผักมันใจเหี่ยวเนี่ยฮะเฮ้ยนั่งนานแล้วก็ไม่มีลูกค้าทีเลยเว้ย เฮ้ย ทางนี้ครับหมูกระทะมาครับเอามาเลยครับทางนี้เลยครับหมูกระทะนะครับ
นี่ไง
นี่ไหน
ที่ชาวบ้านเขาลือกันว่าอร่อยมากเลยหมูกระทะร้านเนี้ย
มาเลยครับ เนี่
อยากกินจังเลย
ยลูกค้าไหลแรกมาแล้วเว้ยเอามาเลยครับเชิญเลยครับโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ร้านเปิดหรือยังครับลุง
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเนี่ยมาเลยครับ
เฮ้ยเปิดแล้ว
ดีเลยครับมานั่งเลยครับ
มามามา
โอ้โหอุ้ยอุ้ย
นั่ง
เชิญเชิญนั่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาเตาอะไรมาให้โอ
ครับ นี่นี่นี่คิวคิวนั่งนี่เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวพี่นั่งตรงนี้นะ
้ย
อร่อยแน่นะพี่นุคุง
เฮ้ยอร่อยสิชาวบ้านนะเขาลือกันเต็มเลยเนี่ยว่าร้านเนี้ยอร่อยมากรู้ไหม
อ้าวมาแล้วครับลูกค้าครับเดี๋ยวรบกวนขยับขยับของให้ผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมวางเตาให้ครับผม
ได้ได้ครับได้ครับ
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
ลุงเขาเป็นอะไร
ดูเขาเป็นไหนไม่รู้เนี่ย
อ่า ลูกค้ามาด้วย เอ้ย เอ้ย อ่ะ อืม เอ้ยลูกค้ามาสองคนด้วยเฮ้ยเอามาแล้วครับมาแล้วครับ เอามาแล้วครับมาแล้วครับโอ
นานจังเล้ยอ่ะ
ยให้รอนานนิดนึงนะครับผมนี่เนี่ยจะทานให้อร่อยนะครับ
เฮ้ย ทำไมจานมันสกปรกอย่างนี้อ่ะ กระทะก็เหมือนยังไม่ล้างเลยอ่ะ
ดำหมดเลยอ่ะ
ใช่ โอ้เราจะกินได้ไหมเนี่ย ลุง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 ครับลุงครับ ลุงมันทำไมดู
มี
เนี่ย
สกปรกอย่างนี้เนี่ย
ตรงไหนครับผม
เนี่ยกระทะก็ดำปีเลยมันจะกินได้เหรอลุง
โอ้กระทะนี่ชาโคนะครับเนี่ยสั่งทำนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไหนในตรงไหนสกปรกครับ
กินได้เหรอ
นี่ครับนี่
นี่นี่ดูนี่
เฮ้ยนิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยครับผมนี่เดี๋ยวผมจัดการให้ อ้าวเป็นไงครับวิ่งวังวิ่งวัง เอาเอา โอ้โอ้
อืม
เอาเอานี่ครับผมเรียบร้อยอันนี้ของคุณพี่ด้วยปะครับมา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 เดี๋ยวผมจัดการให้อุ้ยมันมันไม่มีอะไรละคนไทยเนี่ยมีอะไรก็คุยกันได้นะครับมีอะไรอีกไหมครับอ้าวนี่นี่นี่ตะเกียบนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเช็ดให้
อืม
สกปรกนะ
อืม ลุงลุงมันจะกินได้นะ
ตะเกียบอะ โอ้ยอย่าพูดมากนะนี่ครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วนี่ครับเอี่ยมอ่องเอี่ยมอ่องนะครับนี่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 ตะครัวไม่สะอาดนี่นี่ ของคุณพี่เองเลยเอาจัดการเลยครับผมแม่เดี๋ยวผมไปดูแลหลังบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวมาครับผมมีอะไรเรียกใช้ได้เลยนะครับ
ครับครับครับ โอเคครับ โอเคครับ
โอ้ดูดิเตาก็ดำผักบุ้งยังติดอยู่เลยเนี่ย
อืมกินได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่นุคุงน้ำซุปมันยังไม่มีเลยอ่ะ
เออจริงด้วยอ่ะโหเดี๋ยวไหม้เลย ลุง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 
ครับผมครับครับมีอะไรให้รับใช้ครับผม
เนี่ยน้ำซุปผมยังไม่มีเลยเนี่ย
โอ้น้ำซุปใช่ไหมครับแป๊บนึงรอสักครู่รอสักครู่เดี๋ยวผมเอาน้ำซุปมาให้นะครับผม
ใช่ เร็วๆหน่อยดิลุงโอ้โหหิวแล้วอ่ะ
อุ้ย ตาเถนตายห่าแล้ว ไม่ได้ทำน้ำซุป อุ้ย ได้เรื่องแล้ว นี่เหรอวะน้ำซุปอะ ซุปมันตรงหวานหวานหวาน นี่แหละน้ำซุปอะ เฮ้ย ใช้ได้เว้ยใช้ได้ อ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ย
เร็วๆหน่อยดิลุงผมหิวแล้วเนี่ย
โอ้ยขาดน้ำซุปเนาะ นี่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 น้ำซุปเหลืองอำพันธ์นี่ สูตรเด็ดของทางร้านเลยนะครับเนี่ยปั๊บ อ้าวเรียบร้อยเชิญทานให้อร่อยนะครับแหม
มา กินกันดีกว่าเราอะ
พี่นุคุงมันกินได้เหรอ คระก็ดำเนี่ย
อืม กินไปก่อนเถอะเดี๋ยววันหน้าพี่พาไปกินอีกร้านหนึ่งร้านเนี่ยดูไม่สะอาดเลย ลุงก็ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนสกปรกอ่ะ
อุ้ยพี่นุคุงคิวปวดฉี่อ่ะ
หืม ปวดฉี่เหรอ
ใช่
ห้องน้ำอยู่ไหนนะลุงลุงลุงมานี่ก่อนดูเร็ว
ครับผมมีอะไรให้รับใช้ครับ
มีห้องน้ำไหมเนี่ยน้องผมอะปวดฉี่เนี่ย
ปวดฉี่
ปวดฉี่
อืม
อ๋อปวดฉี่ไม่ได้หนักใช่ไหม
ไม่นางไม่นางปวดฉี่เฉย
โอ้ปวดฉี่นี่นะครับลุกเลยครับลุกเลยครับนี่ สะดวกสบายร้านเรากันเองอยู่แล้วนะอ่ะลุกเลยครับมาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวผมพาไปเนาะนี่ ตรงนี้ได้เลยครับผมฉี่ตรงนี้ได้เลยกันเองร้านผมไม่ถือ
ฉี่ตรงนี้มันไม่สกปรกเหรอลุง
โอ้ยร้านเรากันเองคนไทยด้วยกันคุยกันง่ายๆหรือหรือคุณพี่จะปวดจะฉี่ข้างน้องเลยก็ได้นะครับน
อ่ะอ่ะ
ี่
คิวฉี่ไปก่อน
เอามีอะไรเดี๋ยวเรียกรับใช้ได้เลยนะครับผม
โอเคไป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 
นี่เดี๋ยวผมไปข้างหลังก่อนนะครับ
ไปครับไปครับ อืม
A few moments later.
พี่นุคุง คิวไม่อยากกินแล้วอะสกปรกก็สกปรกเนี่ยหมูก็ไม่อร่อยกินเดี๋ยวก็ท้องเสียเนี่ย
เออพี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละดูเหมือนสกปรกสกปรกยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ยพี่ คิวปวดท้องอะ
อ้าวปวดท้องเหรอพี่ว่าเราไม่ต้องกินกันแล้วปะ ไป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  ท้องอ่ะ ดีกว่าไหมร้านนี้มันยังไงก็ไม่รู้นะ เฮ้ยพี่เข้ามาวะคิว
บอกแล้วว่าอย่ามากินร้านสกปรก
อืมพี่เชื่อคิวตั้งแต่แรกก็ดีอะอุ้ย เฮ้ยน้ำออกมาแล้วเนี่ย